สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถบ้านเคลื่อนที่ Family on Tour นะจ๊ะ ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลานะคะค่ำแล้วนะคะมืดแล้ว นะคะคุณแม่กับคุณพ่อนะคะก็ขึ้นมาอยู่บนรถบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งคุณแม่กำลังจะเตรียมตัวที่จะ อาบน้ำนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าก่อนที่จะอาบน้ำขอล้างมือก่อน เพราะว่า จับนู่นจับนี่นะคะ จะบอกว่าด้านนอกนะคะเสียงกบเสียงเขียดแบบดังมากๆเลยค่ะท่านผู้ชม เพราะเสียงกบเสียงเขียดได้ยินไหม
โอ้เพียบเลยแม่
ท่านผู้ชมได้ยินเสียงข้างนอกไหม กบเขียดนี่ร้องเสียงดังมากเลย รางวัลเด็กดีจ้าทำยังไงก่อนขอบคุณก่อน อันนี้จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้เนี่ยท่านผู้ชมอาหารแมวนะคะที่ FC ซื้อมาฝากนะคะ มาฝากน้องขันห้า นี่นะคะท่านผู้ชม ให้รางวัลเด็กดีก่อน ด้านในมันจะเป็นเนื้อปลาหรือว่าเนื้ออะไรก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่ามันเป็นเหลวๆอะท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ FC ดูก่อนขันห้านี่เนื้อมันจะเป็นแบบนี้ค่ะเหลวๆ ขันห้ากิน ให้รางวัลเด็กดีไปแล้วนะคะ พอแล้วลูกแค่นี้แหละ กินแล้วก็ไปนอนนะลูกนะ เข้าใจไหม พอละอันนึงก็พอละ เอาไว้กินพรุ่งนี้มั่ง ด้านนอกก็ฟ้าร้องนะคะ ฝนจะตกอีกแล้วมั้งท่านผู้ชม อาหาร น้องขันห้าเหม็น มันจะเหม็นปลาคล้ายๆรสชาติของปลา พอแล้วนะลูกนะเข้าใจไหม ไม่กินแล้วนะ ไปค่ะท่านผู้ชมได้เวลาพักผ่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปสระผม พ่อนอนได้แล้วพ่อ
ครับ
นี่ดูขันห้า รู้สึกว่าเขาจะยังไม่อิ่มนะคะ ให้ซองเดียวพอแล้วนะ พ่อ
ครับ เดี๋ยวนี้กินจุอ่ะ
ใช่ ตัวก็อ้วน น้ำหนักก็เยอะ ตั้งแต่มี FC นะ แบบให้ อาหารมานี่คือ ชีวิตเปลี่ยนไปอะ
กินจุ
เออ ใช่ ถ้าสมัยแต่ก่อนอะคือได้อยู่กับเรากินอาหารเขียวแดงใช่ไหมพ่อ
ใช่
แต่เดี๋ยวนี้นี่คือมีได้กินหลากหลาย กินปลา กินอะไรก็ไม่รู้ หลายอย่างมากเลย
แล้วจะกินให้อิ่มเลย
ใช่ มีการขโมยด้วยบางทีอะ นะ คือชีวิตดีขึ้นอะ เออ ขันห้าต้องเป็นเด็กดีนะ เข้าใจไหมลูก ลูกต้อง สาธุกับ FC ที่เขาให้อาหารลูกมานะ ให้ค่าอาหารนะบางที เข้าใจไหม ทำความสะอาดเท้าตัวเอง โอเคค่ะท่านผู้ชม หลังจากที่สวดมนต์เสร็จเรียบร้อยนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ก็ได้เวลาพักผ่อนแล้วนะคะ โอเค แล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะท่านผู้ชมนะ พรุ่งนี้เราตื่นไปดูว่า น้ำมันจะแห้งหรือว่ามันจะ ท่วมยังไงนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะรีวิวให้ดูนะคะ สำหรับวันนี้คุณแม่ต้องขอพักผ่อนนอนฟัง เสียงกบเสียงเขียดด้านนอกก่อนนะคะ และที่สำคัญรอลุ้นสำหรับคืนนี้ว่าฝนจะตกหรือเปล่า เพราะเมื่อกี้ได้ยินเสียงฟ้าร้องนะคะ แต่จะอะไรจะเกิดขึ้นก็ช่างมันค่ะท่านผู้ชม แต่ตอนนี้ขอพักผ่อนก่อน ราตรีสวัสดิ์พ่อราตรีสวัสดิ์ท่านผู้ชมด้วย
ราตรีสวัสดิ์นะครับ
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาเช้าแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ได้ตื่นเรียบร้อยแล้วนะคะ และตอนนี้ก็ได้ลงจากรถมานะคะ เพื่อที่จะมาเช็คสถานการณ์น้ำนะคะ เข้าบ้านนะคะ นี่ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกัน นี่ค่ะ สิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นนะคะ ก็คือน้ำนะคะได้ไหลเข้ามานะคะ เกือบจะถึง ประตูบ้านของเราแล้วค่ะนี่จริงๆแล้วมันก็ถึงประตูบ้านแล้วแหละเห็นไหมคะนี่ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ขังหมดเลยค่ะ เห็นไหม นี่ นะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าน้ำมันจะไหลเข้ามานะคะ จากตรงนี้ นะคะ ด้านในสวนเลยนะคะในข้างในสวนมะม่วงเลยค่ะ ไหลตามทางของมันนะคะ แล้วก็มา นี่ค่ะ แล้วก็จะมาขังอยู่ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เต็มเลยค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็เดินไปเดินมาไม่ได้ละตอนนี้เราต้องไปเดินนะคะในส่วนของ ด้านหน้านะคะอย่างเดียวเลย แล้วก็เดี๋ยวจะมาดูอีกที่หนึ่งค่ะ นี่ตรงมุมนี้นะคะจุดจอดรถของเราครั้งแรกเห็นไหมคะว่าในความโชคร้ายยังมีความโชคดีคือ มันฉุดคิดอะไรก็ไม่รู้ท่านผู้ชมคือเราเอารถอะนะ แบบออกก่อนนะคะที่น้ำจะขังแบบนี้ค่ะเนี่ยแค่เพียงเสี้ยวไม่ถึงชั่วประมาณไม่ถึงเท่าไหร่เลยอะท่านผู้ชมพอออกปุ๊บนะคะตรงนี้ก็จะเป็นน้ำขังแบบนี้เลยค่ะ ท่านผู้ชมลองนึกภาพตามนะว่าถ้าเราไม่เอารถออกจากจุดตรงเนี้ย นะคะ รถเรานะจะติดลมแล้วสุดท้ายก็เอาออกไม่ได้จะต้องเอารถมาลากค่ะ เหมือนมีอะไรแบบว่ามาโดนใจว่าเอารถออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ พอออกปุ๊บนะคะเราก็เอารถไปจอดตรงนู้นเห็นไหมคะซึ่งตรงนู้นมันจะดินมันจะแข็งนิดนึง นะคะ แต่น้ำนะคะมันก็ยังขึ้นมาเห็นไหมคะจนถึงประตูเลย นี่ เป็นแนวตรงนี้เลยค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะน้ำอย่างที่บอกว่าน้ำมันไหลมาจากด้านในสวนนะคะ แล้วก็สวนตายายนะคะที่บอกด้านข้างนะคะก็ท่วมหมดเลยนะคะท่วมตั้งแต่นู่นด้านหน้านะคะยันข้างหลังเลยค่ะ แต่ที่ตรงนี้นะคะมันก็ดีหน่อยนะคะมันท่วมแค่ มันไม่เขาไม่เรียกว่าน้ำท่วมเนาะมันน้ำมันเข้าน้ำเข้าแค่บางจุดเท่านั้นนะคะอย่างเช่น เนี่ยตรงเนี้ยค่ะ ที่มันเข้ามาแค่นั้นเองนะคะ ไหมคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจุดเนี้ยนะคะตอนมันเข้าตอนไหนน่าจะเป็นตอนกลางคืนเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยนะคะมันก็ยังไม่ขนาดนี้นะคะแต่พอตื่นเช้ามาคือสภาพนี้เลย <laughs> จุดนี้ก็คือแบบ เดินไปเดินมาไม่ได้ละ นะคะ ส่วนห้องครัวยังปกตินะคะท่านผู้ชมมันก็ตรงมุมห้องครัวมันจะเป็นเนินเนาะ ยังอยู่อาศัยได้อยู่ค่ะยังทำกับข้าวอะไรได้อยู่ <laughs> เห็นไหมคะ นี่เดี๋ยวพาไปดูนี่ ถ้าเราจะเข้าบ้านนะคะในมุมของ ไอ้โกดังนะคะเราก็เข้าทางนี้ก็ได้ตรงนี้ไม่เป็นไรแห้ง นะคะตรงนี้ก็คืออยู่อาศัยได้ สวน มะละกอสวนพริกของคุณพ่อมุมนี้ปลอดภัยค่ะ เห็นไหมคะ สรุปแล้วนะคะ ก็คือ ตามที่คุณแม่คิดนะคะ ว่าเวลาฝนตกหนักๆอ่ะไอ้คลองเนี่ยน้ำมันล้นใช่ไหมคะถ้าน้ำล้นอ่ะน้ำมันก็จะเข้ามาพอมันเข้ามามันก็จะถึง ระดับนี้ น้ำมันก็จะเข้ามาตรงนี้ เนี่ยตรงรั้วเนี่ยค่ะแล้วก็มาขัง สักประมาณไม่ถึงครึ่งวันค่ะมันก็จะ แห้งนะคะ เนาะถ้ามีแดดมันก็จะแห้งนะคะถ้าไม่มีแดดมันก็จะขังอยู่นานหน่อย นะคะ นะคะแต่ตอนนี้น้ำคลองมันลดไงท่านผู้ชมมันก็เลยน้ำมันก็เลยไม่ได้เข้ามา แต่ว่าไอ้น้ำที่เราเห็นจุดนี้ นี่จุดนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยคือมันมาจากด้านหลัง คือมันน้ำมันมาจากด้านหลังนู่นเลยค่ะ ด้านในสวนนู่นแล้วก็มาจากสวนข้างบ้านค่ะมันไหลมาแล้วก็มาเข้าตรงนี้ แล้วก็มาเข้าที่ท่านผู้ชมเห็นน่ะแล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะคะโกดังของเราค่ะ ในส่วนของพื้นตรงเนี้ยมันสูงเนาะ มันเป็นเนินโชคดีหน่อยท่านผู้ชมยังมีเนินให้เราอยู่ เนาะ ตรงเนี้ยตรงเนินเนี่ยไม่ขึ้นน้ำขึ้นไม่ถึง มันจะอยู่แค่รอบๆแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ยังมีพื้นที่ตรงนี้นะคะที่แห้งๆนะคะให้เราได้อยู่อาศัย ให้เราได้ปลูกผักปลูกอะไรอยู่ ขันห้าก็ตื่นมาสดชื่นยามเช้าขันห้าอรุณสวัสดิ์ค่ะลูก มาอรุณสวัสดิ์ค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ นี่ค่ะขันห้านะคะก็ตื่นมาเดินไปเดินมานะคะ อุ้ยนอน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  ไปเที่ยวไหนมาอย่าไปไกลนะช่วงนี้หน้าฝนนะลูกนะช่วงนี้น้ำท่วมนะงูเยอะนะเข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมลูกไม่ต้องเดินไปไกลนะงูเหลือมนะมันงาบมันรัดคอมันเขมือบเลยนะ รู้ไหม เดินเล่นบริเวณบ้านนี่แหละเนี่ยมีที่เดินเยอะแยะเนี่ย เข้าใจไหมลูก อากาศดีมากเลยค่ะท่านผู้ชม ท้องฟ้าเป็นสีฟ้าเต็มท้องฟ้าเลย นะคะ ถึงแม้จะมีน้ำขังเล็กน้อยนะคะ แต่เราก็อยู่ได้นะคะสู้ชีวิตไปค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าคนที่เขามีปัญหากว่าเราเยอะแยะ นะคะหลายเท่านักเราเจอแค่นี้มันไม่ใช่เรื่องซีเรียสอะไรเลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ เป็นไงบ้างคะท่านผู้ชมสำหรับบ้านสวนสองตายายนะคะ กับสถานการณ์น้ำเข้าบ้านนะคะ ดูแล้วแบบ ธรรมดามากเลยเนาะอะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกตินะสำหรับคุณแม่นะคะ เพราะว่ามันไม่ได้แบบท่วมบางพื้นที่เนี่ยที่เขา ฝนตกแล้วน้ำเขาท่วมบางทีเกือบครึ่งบ้านอะไรเงี้ยอันนั้นแบบ น่าเห็นใจอะไรเงี้ยแต่เราสองคนตายายก็เป็นแบบฟีลแบบน้ำเข้าบ้านธรรมดาอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็จะมีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับ สถานที่บางที่อ่ะเนี่ยตรงอย่างต้นสวนชมพู่อะค่ะที่คุณพ่อว่าจะลงพืชผักอะไรเงี้ย มันก็จะต้องมานั่งคิดแล้วว่าเราจะต้องทำยังไงอะค่ะ ที่จะ ปรับเปลี่ยนแผนนะคะ ในการเพาะปลูกในการปลูก พวกพืชพันธุ์นะคะอันนี้คือเป็นการบ้านนะคะที่เราสองคนตายายต้องมานั่งคิดอะไรเงี้ย เนาะ ซึ่งตอนนี้คุณพ่อนะคะก็ออกไปข้างนอกค่ะท่านผู้ชมไปทำธุระ เดี๋ยวสักพักก็จะเข้ามาละ เป็นไงบ้างคะ กับสถานการณ์ชีวิตนะคะที่เราเจอแต่ละวันนะคะมันก็ บททดสอบแต่ละวันก็ไม่เหมือนกันสักวันอะไรเงี้ย แล้วก็ทรงผมใหม่ของคุณแม่นะคะสั้นไหมคะท่านผู้ชมคุณพ่อเป็นคนตัดให้ สบายหัวดี เมื่อคืนนะคะเราสองคนตายายก็นอนในรถบ้านเหมือนเดิมโชคดีหน่อย ที่เรามีรถบ้านนะคะจอดนอนแล้วก็รถบ้านเรามันสูงนะคะเวลานอนมันก็ไม่ต้องกลัวว่าจะต้อง น้ำเข้าหรือว่าน้ำท่วมอะไรเงี้ยเนาะ ที่นอนก็มันสูงด้วยท่านผู้ชมตะเข็บตะขาบหรือว่าสัตว์มีพิษมันก็จะไม่ขึ้นไปเพราะมันนอนตรงหัวรถไง อะไรเงี้ย โอเคค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะคะคุณแม่ต้องขออนุญาตอัปเดตแค่นี้นะคะเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะคะว่าต่อไปนะคะเราจะมีอะไรแบ่งปันนะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะปิดคลิปให้ดูในส่วนของด้านหลังนิดนึงก่อน อันนี้จะเป็นมุมนะคะที่เรา เก็บพวกเศษไม้นะคะด้านข้างนี้ตรงนี้ไม่ท่วมนะคะท่านผู้ชม ตรงนี้ไม่เป็นไร โอเคค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้ก็ขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ได้ประสบการณ์นะคะหนักบ้างเบาบ้างนะคะจากช่องรถบ้านเคลื่อนที่ Family on Tour นะคะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายโชคดีค่ะ